ชุดเสื้อกันฝนสีเหลืองกับกางเกงไดโนเสาร์กลับมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ารูปแบบกิจกรรมเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ รอบนี้มาในตู้สุ่มโทเค็นนั่นเองนะครับ ถ้าออกเลยเนี่ยก็โชคดีไป แต่ถ้าไม่ออกต้องเอาโทเค็นเป็ดไปแลกนะครับเพื่อนๆ ผมว่าถ้าเหมา2ชุดเนี่ยน่าจะเกิน1,000เพชร 2,000 เพชรแน่นอนนะครับ สำหรับตัว2ชุดนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ได้สุ่มให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับเสื้อกันฝนสีเหลืองเนี่ย ข้อดีของมันคือใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ที่ เขาฮิตๆกันก็ใส่แต่เสื้อนะครับ
I've got rhythm.
เข้ากันหน้าฝนเลย แล้วก็นี่นะครับ กางเกงไดโนเสาร์ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันนะครับ ผมว่ากางเกงเนี่ยของมันต้องมีเลยนะครับ มีเก็บไว้ยังไงก็เท่นะครับ เอาไปทำคอนเทนต์อะไรได้ด้วย อย่าลืมรีบไปสุ่มกันนะครับ ในรูปแบบกิจกรรมตู้สุ่มโทเค็นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ขอให้โชคดีออกเลยนะครับ